สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องสำลีแม่ในนะคะ วันนี้นะคะ มาแนะนำการเก็บรักษาใบท่อมให้ได้นานให้มีประสิทธิภาพ นานที่สุดนะคะ ก่อนอื่นเลยเอาใบท่อมออกมาจากในลังก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เอาใบท่อมออกมาจากในลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอามาพักเอาไว้สัก 5 นาทีนะคะ แล้วก็หากระดาษนะคะทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดซึ่งในลังนะคะ มีน้ำเหือของใบท่อมนะคะ เราก็เอาเช็ดนะคะ แล้วก็เอาพลาสติกนะคะ มารองนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้เช็ดกับกระดาษนะคะ ถ้าเช็ดกับผ้านะคะฝุ่นที่เกาะตามผ้านะคะ ก็จะไปเกาะที่ลังนะคะ แล้วก็ไปเกาะที่ใบกระท่อมได้นะคะ มันก็ไม่ดีเนาะ หลังจากนี้นะคะ มาเลือกนะคะ ว่ามีใบ ท่อมนะคะ ที่เน่าหรือเปล่านะคะ ถ้ามีใบท่อมที่เน่านะคะ แนะนำเลยว่าให้เอาออกเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ มันจะเน่าและลามไปที่ใบอื่นๆนะคะ นี่นะคะ เราก็เลือกนะคะ เลือกอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ เลือกเลือกเลือกนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้น้ำนะคะ พยายามให้น้ำนะคะ แห้งมากที่สุดนะคะ เพื่อคุณลูกค้าและก็เพื่อแม่ค้าด้วยนะคะ บางทีคุณลูกค้าบอกว่าเอาใบอะไปชุบน้ำหรือเปล่านะคะทำไมมีน้ำนะคะ ทางเราไม่มีการเอาใบไปชุบน้ำนะคะเพื่อมันออกมาเองจากใบกระท่อมนะคะ อันนี้เราก็ดัดใส่ลังนะคะเพราะว่าเราเอาออกมาจากในลังและก็พักไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็เอากลับมาใส่เหมือนเดิม และรอเวลาประมาณ 4-5 วันนะคะ ก็ดูนะคะว่ามีเหือออกมาจากในใบท่อมอีกไหม ถ้ามีเหือออกมาจากใบท่อมนะคะ เราก็เอามาพักสูดอากาศแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาออกมาเอาเข้าไปใหม่นะคะ ก็จะเสียเวลาตรงนี้มากนะคะแต่เพื่อให้ใบท่อมนะคะ ได้มีประสิทธิภาพไม่ให้เน่านะคะ เราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรวจทุกใบเลยนะคะว่าเน่าหรือเปล่านะคะ ถ้าเน่านะคะ ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะไปลามใบอื่นนะคะ หลังจากนี้เราก็เอาพลาสติกมาใส่ แต่ว่า คิดไปคิดมาเอากระดาษใส่ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะดูดซับน้ำนะคะ ตอนนี้เราก็หากระดาษนะคะ มาห่อก่อนนะคะ1ท็อปนะคะ อีกท็อปหนึ่งก็เอาถุงพลาสติกนะคะ มารองนะคะ เพื่อให้น้ำนะคะ มันซึมนะคะ เข้าสู่กระดาษนะคะ และเก็บใบเสียๆนะคะแยกเอาไว้เลย หลังจากนี้ก็ปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วนะ